ที่นี่นะคะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นหอยทอดแบบลีลา
อืม
เออลีลาแบบไม่เสิร์ฟหรือว่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะคือลีลาเรื่องการแบบว่าเต้นเขามีแบบเทคนิคในการขายของเขานะคะจะเป็นยังไงเรียกลูกค้าแบบไหนนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
อืม
นี่ มี
ร้อนเลยจ้ะร้อนเลยเลยจ้า
ใช่อย่างนี้เลยมีความเล่นหูเล่นตาเบาๆด้วยนะ
ใช่
นี่อันนี้เป็นลีลานะคะแล้วก็ต้องใส่ชุดแบบว่าแม่มดแบบนี้เป็นการสร้างจุดขายของเขา
ก็แล้วเขาจะไม่เสียงดังได้ยังไงเขาก็เปิดเพลงซะดังเลยขนาดนั้น
<laughs> ต้องแข่งกัน
ต้องแข่งแล้วไม่ได้แข่งกับใครนะแข่งกับเพลงที่ตัวเองเปิดนั่นแหละ
โอ้ ใช่ใช่
เออก็ต้องเรียกไป
เอ็นดูไม่แวะไม่ได้แล้วนะคะสองแม่มดนะคะน้าหลานขายหอยทอดในงานคาราวานสินค้านะคะหน้าเขตอุตสาหกรรมบ้านโคกอุดมตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะคะ
อืม อืม
คนหลานเนี่ยที่เราได้เห็นไปน่าจะเป็นคนหลานนะคะเขาเสียงนี่แบบดีดีนะส่วนคนน้าก็ลีลาเด็ดเออ
นี่
<laughs> ช่วยกันช่วยกัน
อืม
ทอดหอยนะคะไฟลุกฟู่แบบนี้ท่วมกระทะแบบนี้เลยเรียกร้องความสนใจนะคะเรียกความสนใจมีลูกค้ามาอุดหนุนกันแบบว่าไม่ขาดสายเลยเจ๊ขวัญนะคะสองเอ่อเจ๊ขวัญกิตติพิษไพละอนะคะสาวสองเจ้าของร้านบอกว่าเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะก่อนหน้านี้เคยเปิดหมวกร้องเพลงตามตลาดนัดทั่วไปนั่นแหละนะคะ
นี่นี่คนนี้เจ๊ขวัญนี่นี่นางนี่
ใช่ใช่เออ
นี่นางนี้นางแม่มดคนนี้นี่นี่
แค่ แค่ท่าใส่ถั่วงอกก็แบบว่าเลิศแล้วปะ <laughs> ใช่เมื่อก่อนเนี่ยเคยเปิดหมวกร้องเพลงตามตลาดนัดทั่วไปรายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยลองสิลองปรับมาเปลี่ยนเออเป็นร้านขายหอยทอดแทนตะเวนขายตามงานแสดงสินค้าทั่วไปนะคะ
เอ็นดู ใช่ เออ อืม
ได้น้องสิริยาดานะคะหลานสาวมาช่วยร้องเพลงเรียกลูกค้าอีกด้วยแบบนี้ส่วนตัวเองก็ผัดหอยแล้วก็ทอดแบบเอ้ยผัดหอยทอดลีลาไปด้วยแบบนี้ <laughs> นะคะ เอกลักษณ์ของร้านเลยอยู่ที่การแต่งตัวคล้ายกับแม่มดร้องไปเต้นไปขายไปแบบนี้ผลตอบรับดีมากเลยค่ะปากต่อปากเลยแล้วก็ชอบลีลาการขายมากๆแถมติดใจในความอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแบบนี้ราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะแต่ละวันจะขายได้
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กล่องเลยถ้าสนใจไปอุดหนุนกันได้นะคะงานคาราวานสินค้าที่ปราจีนยังมีไปจนถึง
อืม
สิบหก กรกฎาคมนี้ร้านเปิดตั้งแต่บ่ายสามครึ่งจนถึงเที่ยงคืนนั่นเองนะคะ
ก็ไปประมาณกลางเดือนนะเนาะ
กลางๆเดือนนี้
ยังมีงานอยู่นะครับไปช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะสงสารแม่มดร้องเสียงแหบเสียงแหบ
ยังมี <laughs> จริง
แต่น่ากินนะ
น่ากิน
หอยเขาไม่ใช่หอยตัวน้อยๆนะ
หอยใหญ่
เออเราเคยไปเจอนะตามงานวัดนะนะอันนั้นก็ต้องว่าไม่ได้เพราะว่าจริงๆก็จะตัวนิดๆนิดๆอย่างเงี้ยนะครับแต่นี่หอยตัวใหญ่มากๆเลยคัดสรรมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็น่าจะอร่อยด้วยแหละ
อืม <laughs> น่ารักน่ารัก
คุณหลานก็น่ารักลูกช่วยกั่นแสดงว่าเขาชอบในการร้องเพลงด้วย
ใช ค่ะ
กินแล้วมันแซ่บถึงซวงจริงๆ
เออ
ต้องที่นี่เลยฮะอุทัยธานีของเรา
ค่ะ
นี่นะฮะอีกหนึ่งที่เหมือนกันนะครับที่บอกว่าอาหารเขาอร่อยจริงๆเมืองเนี้ย ร้านเปรี้ยวปากยำแซ่บจ้ะที่จังหวัดอุทัยธานีมีเมนูส้มตำสารพัดยำนะแบบรสเนี่ยนะแซ่บมากๆจี๊ดจ๊าดมัดใจลูกค้าทุกคนเลยครับคุณที่ได้กินในคลุกในครกไม้แบบนี้ด้วยอันนี้ส้มตำ
ค่ะ ใช่ใช่
ส้มตำนะครับคุณออยพาลัก พาลักนา
ค่ะ
นะฮะ พออ่านถูกนะชื่อคุณออยพาลักนาสิงห์รอนะครับเจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านมานานกว่าหกปีแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ถูกแล้ว ค่ะ อืม
ขายดิบขายดีทุกวันเลยคุณเมนูที่มาแรงในตอนนี้ที่ยังไม่แผ่วเลยนะครับจะสิ้นเดือนแล้วเริ่มเดือนใหม่มา
ค่ะ
ก็จนสิ้นเดือนนี่แหละไม่แผ่วแน่ๆคือยำมะม่วง
<laughs> ไม่ อ๋อยำมะม่วง
ยำมะม่วงเห็นป่ะลิซ่ามาทำอะไรไว้
เออ ใช่
เห็นไหมลูก
ใช่กินตามน้อง
ขอบคุณลิซ่าด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังมีคนมากินตามรอยน้องลิซ่ากันอยู่นะครับยำตำมะม่วงยำมะม่วงยำมะม่วงกุ้งสดใส่ปลาร้า
ค่ะ อืม อะไรแบบนี้ ค่ะ
คุณเลือกได้หมดเลยกับเมนูมะม่วงแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าผ่านไปแล้วผมอยากให้ไปลองลิ้มชิมรสกันเอาเองแต่หลายๆคนที่ชอบทานยำคงจะรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันมีความแซ่บในตัวของเขานะครับที่อุทัยธานีฮะแวะไปได้ที่ร้านเปรี้ยวปากยำแซ่บตั้งอยู่ทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุทัยธานีเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่ม
ใช่ เออ ค่ะ
มี เฟซบุ๊ก ด้วยนะ
อืม
ร้านเปรี้ยวปากยำแซ่บครับ
นี่ไงหืมเห็นแล้วก็แบบว่าซีซาตามเนาะ
อืม
น้ำลายแตกอีกแล้ว <chuckles>